2 ธันวาคม 2562 เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายหลังมีคนไปพบร่างไร้วิญญาณอยู่ในบ้านหลังนี้ถึง 3 ศพ ศพแรกคือนายอุดมกิมศรีอายุ 57 ปีอยู่ที่ห้องโถงมีบาดแผลถูกยิงที่ท้ายทอย 1 นัด นางนัชชากิมศรีอายุ 51 ปีภรรยานอนเสียชีวิตหน้าประตูห้องนอนใหญ่ถูกยิงเบ้าตาขวาและนางสาวสาวรสกิมศรีหรือแป้งอายุ 27 ปีลูกสาวเสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องนอนของตัวเองมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่กกหูขวา ทั้ง 3 ศพถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มม.อยู่ในสภาพขึ้นอืดคาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วัน จากการสอบสวนพบว่าคืนวันที่ 28 พฤศจิกายนมีเสียงปืนดังขึ้น 3 นัดในบ้านหลังนี้และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็น 3 คนอีกเลยกระทั่งเพื่อนร่วมงานเกิดความสงสัยจึงไปตามหาที่บ้านจนไปพบศพดังกล่าว ตำรวจภูธรภาค 5 เร่งไขความจริงระดมตำรวจฝีมือระดับพระการลงพื้นที่ไล่ล่าคนร้ายทันทีจนได้เบาะแสที่เป็นกุญแจสำคัญไขปริศนาคดีนี้โดยพบว่านายนวราธรคุณาแสงคำหรือโอแฟนหนุ่มที่กำลังคบหากับนางสาวแป้งมีลักษณะเป็นคนโมโหร้าย และมีหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดจับภาพนายโอเดินออกจากบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วเรียกรถที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากทางเข้าบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วไปโรงแรมเพื่อหลบซ่อนตัวพอกลายเป็นข่าวดังนายโอผู้ต้องหาโทรศัพท์ไปหาแม่ของตัวเองและแฟนเก่าให้มารับก่อนจะขับรถไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจจึงเข้าจับกุมตัวได้ในคืนวันที่ 3 ธันวาคม คดีนี้สืบสวนจนพบปมเหตุสังหารโหดมาจากเรื่องหึงหวงเริ่มจากก่อนเกิดเหตุนายโอและนางสาวแป้งไปเที่ยวด้วยกันก่อนจะกลับมาที่บ้านและจับได้ว่าแฟนเก่าของนางสาวแป้งไลน์มาหาและนางสาวแป้งได้โต้เถียงกลับว่านายโอก็ยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่จึงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง นายโอตัดสินใจชักปืนออกมายิงนางสาวแป้งคนแรกในห้องนอน ทำให้แม่ของนางสาวแป้งได้ยินเสียงปืนจึงเปิดประตูห้องนอนออกมาดูจึงถูกยิงเป็นศพที่สองก่อนที่นายโอจะไปยิงพ่อของนางสาวแป้งที่กำลังนอนอยู่ที่ห้องโถงของบ้านตายตามไปอีกคน
ถกเถียงกันในเรื่อง ในลักษณะชู้สาวนะครับก็เป็นเหตุให้หึงหวงแล้วก็ พอกลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็ ใช้อาวุธปืน ยิง บุตรสาวก่อน แล้วก็ยิงอีก2ศพตามมา หลังจากนั้นก็ หลบหนีไปครับก็เป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วก็ชอบ ใช้อาวุธปืนชอบเล่นอาวุธปืน ก็ มีประวัติไอ้เรื่องการต้องโทษอะไรยังไม่พบ
คดีนี้นายโอถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก้มหน้ารับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ในเรือนจำจังหวัดเชียงราย